สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ตอนนี้สาวพรกะอยู่เฮือนพี่น้องมาพบพ้อสาวพรอยู่เฮือนเนาะ มาชมสวนดอกไม้พี่น้องหลังจากมาแต่บ้านป้าเมาเนาะมาแต่นาโมงหลังจากไปทำบุญมาเนาะ ก็บ่ได้ตั้งใจดอกพี่น้องเอ้ยไปบ้านนาโมงก็ได้ไผสิรู้ว่าเป็นบุญเนาะ ไปเห็นก็เลยว่าโอ๊ะ เขาเจ้าจัดงานบุญแต่ว่านี่ว่ะ ก็เลยเข้าไปทำบุญเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ตามงบตามกำลังเนาะตามมีตาม ใจศรัทธา กะอยากศรัทธาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่มันบ่มีเนาะ มี ตามได้ตามมี เพิ่นสิสร้างศาวัดวาแต่ว่า ก็บ้านน้อยงบบ่หลายเพิ่นก็เลยสร้างทำบุญหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กลับมาเรือนแล้วคือเก่าเนาะ มาเรือนแล้วมาเตรียมตัว เตรียมตัวอาบน้ำเตรียมไปตืดพี่น้องบางทีก็บ่อาบซ้ำดอกเนาะไปตืดก่อนมาจั่งอาบ เพราะว่ามัน ขี้คร้านเปลี่ยนชุดหลายเทื่อพี่น้องเอ้ยชุดนี้มันก็ยังบ่ได้เปื้อน บ่ได้ไปเฮ็ดงานหยังเนาะ ไปนั่งอยู่มันก็เลย พาพี่น้องมาชมสวนคือเก่าคือเดิมเนาะ สิมารีวิว เรือนคือเก่าเนาะเพราะว่า บ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อเลย พี่น้องเอ้ยสาวพรกลุ้มใจหลาย กลุ้มใจเรื่องไฟนี่บ่มาจักเทื่อ โทรไปถามก็ ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่อนุมัติหม้ออยู่เนาะ โทรไปมื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย ยังยังบ่มีวี่แววเลยสาวพรละกลุ้มใจเลย ย้านเรือนบ่แล้วทันอั่นฝน เรือนบ่แล้วทันเดือน หน้าฝนเนาะ กลุ้มใจแหล้วเรือนก็ ฝาบ่อยากดีปานใดยามฝนตกก็มันสาดเข้าเสื้อผ้าหน้าแพรบ่อนอยู่บ่อนนอนเปียก อยากให้แล้วไวไวเนาะสาวพรก็อยาก อยากขึ้นอยู่หั้นแหละ ว้ายพี่น้องเครือบักบวบน้อยน้อยก็เป็นหมาก นี่มันแตกเครือออกมาอีกแล้วพี่น้อง บักบวบยามแล้งมันก็สิเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยบ่อยากงามปานใดเนาะอีกอย่างก็สาวพรรดน้ำบ่ได้น้ำสูบน้ำโยกเอาพี่น้องเอ้ย ผักก็บ่อยากงาม เพราะว่ามัน บ่ไหวเนาะบ่ไหวรดน้ำพี่น้องเอ้ย สะระแหน่สาวพรเอาเอาเอาฝุ่นใส่อีกพี่น้องเพิ่นกำลังพืดขึ้นมาอีก ตอนแรกเก็บกินกับข้าวปุ้นตอนน่ะ ตอนวันเกิดจ๊ะจ๋านะก็เลยมันอยากยุบมันอยากเปื่อยเนาะ สาวพรเอาฝุ่นใส่แล้วงามขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บักเผ็ดนี่ก็บ่เป็นหมาก ปลูกต้นบักใหญ่ก็บ่เป็นหมากพี่น้องเอ้ยจักเป็นแนวใดดอก ผักตังสายสาวพรก็ได้ขายเลยได้พี่น้องเอ้ย ผักตังสายน้อยเดียวนี่ก็ได้ขายนำหมู่เลย มีคนมาซื้อไปใส่ข้าวเปียกเนาะ ใส่ต้มข้าวเปียกเพราะว่าผักอันนี้นะมันสิปลูกยากพี่น้องเอ้ย ด้ามดีก็บ่ได้อยากมีเนาะ ด้ามดีบางคนก็บ่อยากมี บ่ได้มีเพิ่นปลูกยากมันเผื่อเบี้ยมันสิออก อันนี้ซะ บางคนก็บ่มีเนาะต้นต้นนี้สาวพรซื้อมาบง แต่ต้นนี้หั้นของสาวพรเองแต่เอามาขยายมาปลูกนี่พี่น้องต้นใหญ่แล้วเด้ ตอนนั้นสาวพรรีวิวให้เบิ่งเนี่ยต้นน้อยๆเองเนาะ เป็นเบี้ยน้อยๆนี่ ไก่ผูกพี่น้องเอ้ยไปมื้อนี้ กลับมาไก่ผูกขนานผัก สาวพรก็อยากปลูกหลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า บ่มีน้ำรดเนาะ มันน้ำโยกเอาก็บ่ไหวส่ำนี้ก็สิล้มสิตายญ้อนแหละ คันเป็นน้ำใดน่ะยังว่าเป่งรดเอาโลดสิปลูกให้มันหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันสาวพรบ่ไหวนำรด มันเมื่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าไฟนี่ก็ท่าแล้วท่าอีก เห็นว่าน้อยน้อยนี่ก็ได้ขายนำหมู่แล้วได้ได้สิบบาทเลยพี่น้อง <laughs> ขายผักตังสายลิใบขายเนาะสาวพรบ่ได้ก่นเบิดต้นเนาะลิแต่ใบขาย เขาเจ้าซื้อสิบบาทเอาไปใส่ต้มข้าวเปียก ปลูกหลายอยู่พี่น้องเอ้ยหลายบ่อนอยู่เนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง หลายอันนั้นอยู่ ทางนี้ก็กำลังปลูกพี่น้องกำลังบง นี่สาวพรกำลังบงแต่บ่ทันได้ใหญ่เนาะ สะออนเจ้าเด้แต่แม่นเจ้างาม แพงเด้ งัวกัดงัวกินก็พออยากไห้พู้นเดะพี่น้องเอ้ยแพงแรงเนาะ แพงต้นไม้ บ้งกินก็ยังบ่พอใจบ้ง แพงแฮงพี่น้องเอ้ยแพงลูบคำลูบคำอยู่ปานลูก แพงส่ำลูกเลย เอ้อไปไสมานี่ฮ้วยบ่แยงบ่ได้เด้อบ่ได้แยงบ่ขึ้นเรือนเด้พี่น้องเอ้ย ไปหั้นไปนี่มาก็ต้องมาแยงซะก่อน สะพรไว้ในร่มไม้โลดบ้งอยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ถ้าเรือนแล้วสะพรสิเอาไปเอ้หน้าบ้านเนาะ ตอนนี้เอ้ต้นม่วงไปก่อน อ้าลมแรงพี่น้อง ต้นม่วงสะพรจนโอนเอ็ดโอนเอ็ดเนาะ ดอกม่วงสิหล่นซะแล้วเป็นลมแรง หมากม่วงสิบ่จับซะแหละนี่ โอ้ลมแรงหลายพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องมาเบิ่งหมากม่วงสาวพรพี่น้อง เป็นแล้วพี่น้อง แยงเช้าแยงแลงอยากให้เพิ่นใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาส่ำกำปั้นมื้อใดถ้าเสร็จสาวพรแน่นอนพี่น้อง <laughs> เบิ่งแน่นี่นี่นี่เป็นหมากแล้วนี่ กำลังส่ำนิ้วก้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าส่ำกำปั้นมื้อใดเสร็จสาวพรแน่นอนพี่น้องแยงมื้อเช้าแยงมื้อแลงนี่ห่วงนี่พี่น้องกำลังเฮ็ดดอกนี่ <laughs> สาวพรสิได้กินหมากม่วงแล้วพี่น้อง ฮ้วย <laughs> ไผน้อมานี่เนาะพี่น้องมาแต่ทางใดนี่
ว่าถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง พี่น้องจื้อ
<laughs> ป๊าดโต ลมยังหอบมามื้อนี้นะ
สบายดีพี่น้อง
สาวรจนาพี่น้อง <laughs>
มาหาสาว Porn Tip อีกแล้วพี่น้องมีข่าวดีพี่น้องเอ้ย
ข่าวดีหยังน้อนี่น้อเป็น
ก็มีคู่มีคองตัวน้อง
<laughs> โอ้โธ่พี่น้องเพิ่นสิได้เอาเสาลงหลุมเลยเนาะ
บอกว่าสาวลุงลุงสลดบ่เคยพี่น้องได้สาว Porn Tip เคยพี่น้อง
<laughs> สาวรถยังบ่เคยว่าซั่นเนาะเสาลงหลุมว่าซั่นนะ
โอ้ยลมแท้ สลดบ่ทันเคยพี่น้องครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
สาวสาวพรน่ะเคยแล้ว แต่ว่าถอนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ถอนเสาแล้ว
เป็นยังเช้าอัน Porn Tip ยังยังทอนเช้านะ
<laughs> ฮะ มันมันอยากเซอยากสวดอยาก <laughs> เสามันบ่อยากดีปานใดมันอยากปวกขึ้น <laughs>
เช้าปวกคืนเลยก็เลยทอนออกเนาะ
เออ
จะเฮิงบ่ได้เพิ่นยังสิพังใหม่
จักเฮิงปานใดสิได้เปลี่ยนละอันเสาใหม่ <laughs> ปะ
ไปไปไป
ไปห่ม
โอ้ยเฮีย
นั่นน่ะ หยอกตู้เย็นมีหักกัน <laughs> บ่มีไผเสียบ
เป็นยัง
<laughs>
เอ้ยคือว่ามีสายไฟอยู่
มีแต่ว่าเขาบ่ทันมาต่อหม้อให้
เออบ่ทันได้ต่อบ่
ยังบ่มีหม้อปะ นั่งอยู่อยู่ไสอยู่เตียงก็ได้อยู่เทิงก็ได้อยู่ไสก็ได้
มาห้องก็มาแต่ไสก่อนเจ้ากะ
ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่เจ้าน้องก็มาแต่ไสเจ้านะ
สิได้เป็นฝั่งเป็นฝาฮะ
เจ้าน้องก็มาแต่ไสเจ้า
มาแต่นาโมง
มึงล้มแท้ๆ
อืม
ล่มหันแล้ว ใช่
มาจากโรงเรียน
อ่ะ เพิ่นอันน่ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นเว้านำสะพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อวันอาทิตย์เพิ่นว่ามื้อหกค่ำ เป็นมื้อ
มือแฮมหกคำ
แฮมหกค่ำเนาะ วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย
คำ พันทิศ
เพิ่นมาบอกไปผูกแขน
เช้า เช้ารถกับผู้แต่ว่าเช้าลงลุมมักเช้าพรพาว่าว่าเช้าลงลุมพี่น้อง
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์เด้พี่น้องเอ้ย เพื่อนสะพรเนี่ยตั้งล่มมีรอเดียว
ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำเพิ่นสิได้มีคู่มีครองเหลือแต่สาวพรนี่แหละยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ย
โสดกะคบแขวว่าวพี่น้องเอ้ยโสดกะ
เออ จักผู้ใดน้อสิมา สิมาเอา เสาลงหลุม
ซับอันพรเว้าบ่ได้ว่าโสดเพิ่นยังคบแขวไว้พี่น้องเอ้ย
เว้าเล่นเว้านัวหัวม่วน <laughs> เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
แม่แม่หมาตัวแห่
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวอ้าวเอาหมากถั่วแห่มาใส่นี่
แม่หมาผ้า
สบายดีป่ะลุงนี่แม่โอ้ยหาก็มาแต่โรงเรียนพี่น้อง
สบายดีป่าลูกสบายดีพี่น้อง
โรงเรียนตอนแลงบ่ได้เข้า
บ่เขาแต่ว่านี่มันจักโมงแล้วจ้ะมันก็เลิกแล้ววะ
โรงเรียนตอนแลงบ่ได้เข้าอันมาแต่เว้นพู้นหักค้างหลิ้นอยู่น้องชิโนเห็นในคลิป
เห็นลูกอยู่ในคลิป
<laughs> เออ
เอาเล็กน่าจีบอัน
ในคลิปแม่น้องคอม
อีร้อยคือพอนุ่งเสื้อแขนยาว
อีลอย ใส่เสื้อแขนยาวนี่กว่าลูกสบายดีป่ะลุงไว้ไว้ อ๋อตายตาย <laughs> ลุกลุกลุก ลุก <laughs> สิซังกันนะประเทศยังกันนะนะ <laughs> เขินเลยวันนี้อาย
ห้องนั่งมินมินเนาะผ้าเดืองตี้อู่เพิ่นกะอู่เจ้าเองบ่นั่นน่ะ บ่
โอ้ย ดีมุกดีใจนำชีวิตได้เป็นฝั่งเป็นฝาเนาะ ฮักแพงกันไปตลอด ฮัก
ตัวแรงบ่ได้ขาว
ฮักมั่นคงทะนงแก่นเด้อ
มา
สาธุสมพรป่า
ตัวแรงบ่ได้ขาว
<laughs> สบายดีป่ะลุงนี่ ไปไว้ไปไว้
จะไปดีไปลูกอย่าไปดีเห็นนะ
เฮ้
ขอยจนพังนำบ่ทันจักเพิ่นพาไปสิได้
ย <laughs>
บ่พาไปสิได้หนาวบ่อย่าพาว่าวพาว่า
นุ่งเสื้อแขนยาวไว้ลูก
หมอ
ไม่ใช่เสื้อลายนะ
เอาเสือแขนยาวมาไว้สินุ่งให้ไว้ไว้มันหนาวนะ
แต่แม่น นี่นี่ส่งนี่
มีแต่ชงเนี่ยใส่ชงมามา ไปไว้นาว
มาแต่โรงเรียนย่างมาพี่น้องเอ้ยลัดป่ามา
เอาเขาเรียนอยู่บ้านน้องชิโน่บ่นี่นะ
<laughs>
มาสองคนนี่บ่เนี่ย
บ่เขาอยู่ที่สว่างหากลัดมาทางน้องชิโน่
มาสองคนนี่
เออมาสองคน
ไปเอาเขาจะแม่มืออื่นนะ
ลัดป่ามาสองคน
เจอได้จังกล้ามานะนะ
แม่มืออื่น มืออื่นนะไปเอา
เขาเคยเด้
ฉันแม่นะกล้าลัดอยู่บ่แม่นะหัวจักทางลัดอยู่
กล้าแล้ว กล้าแล้วแม่หันมาหอดกลางคืนไปแล้วแม่ <laughs> มาผู้เดียว
อย่าว่าแม่บ่ จนบ่จักว่าทางสิลัดมีแต่ขี่รถ
อืม มาผู้เดียวนี่แหละขี่รถลัดมา
นะขี่รถบ่เป็นย่างนี่เนาะแม่บ่ลูกให้ย่าง
<laughs> กลางเว้นบ่เป็นหยัง
แม่เอ้ยมืออื่นไปเอาเขาดูเมื่อย
แล้วพี่น้องบรรณาจารย์นั่นืเก่านั่นแล้ว
อ ม <laughs>
สาวพรเอ้ยเอาสบายดีสบายดี
เพิ่นมากับพ่อเพิ่นพี่น้องพ่อสาวรจนา
เออ ลูกสาวสิแต่งงาน
ดีใจนำเนาะ
ดีแล้วโอ้ยปลื้มซ้ำจังว่ะ
อืม อืม
มีดีใจแล้ว
จะได้เป็นผังเป็นพาแหละ
แล้วสิมีผู้
อืม
สิได้มีผู้ไถไร่ไถนาช่วย
ไทยนาเราวะ
เดี๋ยว มีแล้ว
อืม ลูกสาวกับลูกสาวผู้เดียว
เออตัวนี้น่าเนาะ
เออ เอ้อคุ้มหัวพู้น
เออ
ทางนั้นก็คุ้มหัวเนาะอือ
ลูกลูก
ทางนั้นก็คุ้มหัวจ้ะเนาะ
เด้หัวตัวก่อนเขาพังรักนะติดอ่ะ
อืม มันหักหลายคนทุกข่อยน่ะไอ้น้องหลายคน
ยังบ่ได้ปันปันบ่
ทันได้ปันกันเท่า อืม ไอ้น้องห้าคน
แน่หาคนกับลูกสาวหลากับม่วนขอดนี่คือกันนั่นแหละ
อืม เด้ข่อยก็ขาหัวนี่ไป
บ่ทันเลยเป็นไถนาของจ้ะ
เอาคุณ อืม ข่อยเอาพูดเทิง บ่มีไร่นาข่อย
ผู้ลูกน่ะมีแต่ไถนา
อืม
ฝากช่องสาวรจนานี่เด้อพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวรถนี่พี่น้องเอ้ยบ่ทันเลยผ่านช่องสาวรถกะ
แม่น ฝากกดไลก์กดแชร์เพิ่นแหน่เด้ ออืม
บาย
ช่วงนี้ก็บ่ได้เอาคลิปลงพี่น้องจังยากเวียก
อืม
สบายดีบ๊ายบาย
แม่น
บายดีบ๊ายบาย
อย่าบังกล้องนะลูก มื้อนี้สาวพรก็สิขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้สาวรจนาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยจ้าเอ้ย
แล้วก็
เด้อพี่น้อง
ฝากสาว Porn ทิพย์นำเนาะ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาเบิ่งหลายๆพี่น้อง
ลมก็ดอเฮือนจ้ะนะชาวพรทิพย์เอ้ย
สบายดีสบายดี เออลมลมเพื่อนข่อยนะ
สบายดีพี่น้อง